คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย หรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
เอ้ยนั่นมันปืนนี่หว่าโอ้โหอะไรวะน่ะเอ้ยดูสิว้าวมันโอ้โหมันสุดยอดนะว้าวสุดยอดไปเลยนะโอ้ว้าวโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะ
ว้าว
โอ้ โอ้ว้าว โอ้ว้าวฮะ ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ว้าวเดี๋ยวเรามาแกะกันนะทุกคนไป let's go
เฮ้ย
โอ้ โหเจดู
เพื่อ
โอ้กระสุนกระสุนด้วยนี่คือกระสุนนะเป็นกระสุนโฟมว่ะ เชด
แล้วฉากใหม่ดิฉากใหม่ดิ เฮ้ย เย
ขัดปอก
้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เชี่ย
ใครเก็บ โอ
โอ้นี่คือกระสุนนะทุกคนว้าวดูสิน่าจะใส่แบบนี้นะ
้
เชรู นี่ magazine เขาใส่ยังไงวะ
โคตรเหมือนจริงน่ะ
ใส่อย่างงี้เหรอวะ
นี่
อย่ายุ่งอย่ามายุ่ง
มันต้องใส่ทีละสองแม็กครับ เฮ้ยโอ
เฮ้ยเฮ้้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตก
เฮ้ยเวอร์
เออ คือมันเป็นกระสุนโฟมนะทุกคนจะละหมา
มันเป็นกระสุนโฟมเด้อ YouTube ไหนลองไหนลอง มันไม่เจ็บนะดูดูดู
ไม่จิบ
ไม่เจ็บไม่เจ็บคัดปอก โอ้ยเว้ย โคตรเท่ด้วย
เฮ้ยมันหายไปไหนล่ะ นี่กระสุนสำรอง
วิธีการยิงปืนเขาแบบนี้นะจับแบบนี้นะนี่นี่เห็นไหมมือเนี่ยมันต้องอยู่อย่างนี้
มองไม่เห็นครับมองเห็นครับ
แบบนี้แบบนี้เห็นป่ะและนิ้วเนี่ยนิ้วฝั่งนี้มันจะต้องอยู่แบบนี้นะครับห้ามห้ามแบบนี้เด็ดขาดแล้วก็ห้ามหันหันคนอย่างนี้นะมันไม่ถูกนะแต่ว่าอันนี้มันของเล่นไงดู YouTube อย่าแบนนะเออ
ยูทูบ
YouTube อันนี้น่าจะเป็นก๊อกว่ะก๊อกสิบเจ็ดแต่ทำไมแม่งใหญ่ชิบหายเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก๊อกไม่ใช่ก๊อกสิบเจ็ด
ไหน เออ
ดูดูดู
I feel nauseous, believe me.
เฮ้ยเว้ย
Never had a lot of shit come easy.
นั่น
Had to work hard, struggle just to be me.
เดี๋ยวเรา จะลองยิงแบบ รัวๆนะครับทุกคน
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do
อีหยังวะอีหยังวะเฮ้ย
just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
ไปข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอ
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
หมดละ
ดูปืนก่อน
อันนี้ของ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 เล่นนะครับมาดูใกล้ๆเห็นปะมันจะเป็นพลาสติกนะครับ ดูดู
ไหนไหนค้างสไลด์ใหม่นะ
ไม่ใช่ นะดูครับ นี่เห็นปะมันจะเป็นพลาสติกนะ
รางรางพลาสติกหมดนะครับ
ดูดู พัสดุนี่เป็นพลาสติกนะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นแล้ว YouTube มึงจะแบนนะอ่ะโอเค ใส่ไหมครับ พร้อมยังครับดูนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สามเป้านะมาดูซิว่าความแม่นของผมเนี่ยครับแบบปืนนะครับอันนี้จะเป็นปืนก๊อกฮะ
ระยะหนึ่งเมตร ระยะหนึ่งเมตรไป
เออระยะหนึ่งเมตรนะฮะเดี๋ยวเราจะลองใส่เก็บเสียงนะไม่รู้ว่าใส่ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะก็ไป
เพื่อความถี่ครับ
เอายัง
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อม
เอ้ย
ยิงอะไรวะน่ะ หุยเสียงโคตรได้ เฮ้ย
ลูกหายครับ
ลูกหายเบิร์ด เฮ้ย
โดนนะแต่ไม่ ลง
Ice in my veins, I've been
เฮ้ย
เฮ้ยปืนคุย
driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
หมด
Yeah, I got what it takes.
เฮ้ย
Got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling
มามามาเดี๋ยวเราคนเซียนลองให้ดูมามา
ขี้โมครับเมื่อกี้นี่มันโดนอันนี้ทั้งสองลูกนะครับแต่ทำไมมันไม่ลงก็ไม่รู้นะโอ้
lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
มันน่าขวดน่าจะหนักเกินไปนะครับและ ลูกมันน่าจะเบา เกินไปเหมือนกัน
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
ไม่มันต้อง ยิงตรงนี้นะ ถึงเป็นบีบีเอถึงเป็น บีบีกันมัน
I work hard each and every day.
ก็ถ้ามัน โดนตัวนี้มันก็ลายมันก็ หล่นหล่นเลยครับแต่ถ้าเป็นเป็นอารมณ์ทั่วไป
ปากดี
ถ้าโดนมันก็
ปากดี
มีสิทธิ์ไม่ล้มครับ
ปากดีค่ะ
มาครับเดี๋ยวคอนเซียนจะโชว์นะ
อ่าดูดิเดี๋ยวเราปิดปิดประตูก่อนนี่
Get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things.
โอ้
โอ้ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนครับ
โดนทุกนัด โดนทุกนัด ถ้างั้นขอเม็ดเดียวขอเป็น
เม็ดเดียวเอออ่านเม็ดเดียวเม็ดเดียวครับเม็ดเดียว โอ้คุณอยู่ไก่เนาะโอ้
เอี้ย
โอ้พังครับโอ้คนเราครับอะไรใกล้เกิน
ไก่มี
เออ
I wake up every minute with a fever dream. I push my mind to a limit where it needs to be.
อะไร
อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง้
โอ อะไร
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอะไรมา
ปืนมันแจมครับปืนมันแจมตอนแรกนะ
มายิงให้ดูมาอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้คือเราจะมาแข่งกันนะครับก็คือว่ามันจะมีคนละสามลูกนะอ่าโอเคเราจะยิงคนละสามลูกนะครับแล้วเป้าเป้าเดียวนะครับในระยะ
สองเมตร
สองเมตรนะเออนะชุบชูชุบก่อนใครจะได้ยิงก่อนครับมา ชุบชูชุบชุบชูชุบ
สามเม็ด
มาครับมาตรงนี้ครับ
มา
มือนี่เซนนี่เซนนี่ครับ
ปาด
สามสองหนึ่งไป
Worst enemy.
เม็ดแรก
ไม่ลงวะ
เม็ดแรกครับเม็ดแรกผ่านไปครับ
I can control anything
เอ้ยเม็ดสอง
carefully. I control my destiny.
เอ้ ยมาครับตานี้ตาผมนะอ่ะดูนะครับ มาถ้าโดนเม็ดแรกเม็ดแบบหลวงเลยนะ
เอ๊ะ
เออกูมือปืนเก่า อย่างวะอย่างวะ
ผ่านไปครับไม่เลงผ่านไปครับ
อะไรไม่ครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่เมื่อกี้มันวอร์มวอร์มวอร์มไม่เฉ เมื่อกี้นี่วอร์มไม่เฉค่ะ
มาตะกี้นี่มันขอเอาใหม่นะสองรอบสองรอบ
มันเฉ
โอ้โห
เห็นไหมมันเฉ เนี่ยกูรู้แล้ว เห็นไหมมันเขทุกลูกเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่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 
มันมันไม่ใช่ ไม่ใช่
I work blind, got vision I don't need to see. I think of mind over matter, I believe in me. I need to five more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky.
ต่อย หัว
You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with
โอ้ ดู
เฮ้ยมัน
me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a
แต่ว่ามัน ไม่ใช่อ่ะ
ดูดูดู
python rap what I like real fast. So until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see matter of fact.
วะ
มันเบ้ามันเบ้าไอ้เชเมื่อกี้
มันลองครับมันลอง
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
อ่ะ หนานี่ยังไงก็โดนเห็นไหม โดนอยู่นะ
A Christmas song. The Christmas tree's on fire.
โอ้
Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket.
แต่ว่ามันตีตรงลูกมันคัดบ่อย
Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid.
ยิงยาก
Am I dreaming? What just happened?
เฮ้ย
โคตรแม่นเลย
มาเรามาลองยิงเมกากันนะทุกคน
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not
โอ้ โอ้ my god
Are you
oh my god
recording? Are you recording?
Oh my god Oh my god
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got
เออ
what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change. All the squad here to play, and I've got something to
ลัมโบลัมโบ ใครชอบคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะ เออ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากติดตามด้วย โอเคเปล่า แล้วก็ YouTube อย่าแบนนะ มันคือของเล่นใช่เปล่า